กินน้ำแข็งลูกน้ำตาลกินน้ำแข็งลูกฝุ่นเยอะตรงนี้ กินน้ำแข็งลูกชื่นใจชื่นใจแม่แดงตัวเล็กชื่นใจลูก กินน้ำแข็งนะลูกนะโอ้ดูแม่แดงกระดิกหางค่ะ เออกินน้ำแข็งแล้วชื่นใจนะลูกนะพระคุ้มครองลูก อ่ะกินลูกกิน กินเลยลูก กินเลยตาลกินเลยลูก กินเลยลูก เออน้ำตาลกินเยอะๆลูกอ่ะเดี๋ยวมาม่าเทให้ลูกอ่ะตาลกินเยอะๆครับอ่ะกินซะลูกอ่ะ กินซะกินซะลูก น้ำตาลกินเยอะๆลูกน้ำแข็งลูกโอ้ยสามสีหิวน้ำอ่ะยุเหอยุยยุยปอกคอหายไปแล้วนะ กินลูกแม่แดงกินเลยลูก กินเร็วๆลูกกินเร็วๆคนสวยกินเร็วๆพระคุ้มครองจุยจุย อ่ะขนม อ่ะ ให้เอาขนม อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 กินข้าวลูกเนี่ยแม่วางตรงนี้เดี๋ยวมากินกับแม่แดงเร็ว ตัวน้อยอ่ะแม่เอาให้ อ่ะตัวน้อยอ่ะ อ่ะ น้อยกินลูก อ่ะ อ่ะ ตัวน้อยอ่ะพี่วัวให้น้องกินด้วยลูกอ่ะ อ่ะตัวน้อยอ่ะ อ่ะ น้อยกินเร็ว กินแล้วลูก กินลูกน้อยกินนะ เออกินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก อ่ะขนมเนี่ย ตัวน้อยอ่ะ แม่เอาขนมให้ลูก แม่แดงแม่แดงคะแม่เอาให้ลูกขอโทษนะคะโยนให้ตัวน้อยเอาไปลูก เอาเลยลูก พี่วัวไหมคะอ่ะ พี่วัวขนมลูก ดาวอ่ะ ดาวแม่เอาขนมให้ พี่วัวป่ะ แม่ให้ลูก น้ำตาลครับ หลบแม่ก่อนแม่จะเอาขนมให้น้ำตาลลูกน้ำตาลครับขนมแม่ให้ ขนมแม่ให้ลูก ลองหล่นลูก เอาป่ะแม่ให้ เอาป่ะอ่ะแม่ให้ดาว มีคนเอาปีนหาแม่แล้วโอ้ปลอกคอหายหมดเลยค่ะปลอกคอไปเนี่ยขวดไม่ต้องห้อยเลยเดี๋ยวหาปลอกคอมาใหม่ อืม อืม ขาคุ้มครองลูกอย่าวิ่งไล่รถนะครับ แม่รู้อ่ะรักแม่เออแม่รู้ลูกแม่รู้พาคุ้มครองลูก อืม แม่เติมน้ำมาแล้วนะลูก พาคุ้มครองลูก พี่บัวขนมอีกไหมคะ ไม่ต้องวิ่งตามรถแม่นะ เออ แม่รู้ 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 อืม แม่รู้ แม่รู้ว่ารักแม่ พอละ ไป เดี๋ยวแม่ไปต่อแล้วลูก ยาขนมคะ ดามมาขนมไหม <laughs> ดีใจเจอแม่ แม่ก็ดีใจเจอพวกลูก อ่ะ พ่อจะน้ำตาล อ่ะลัง อ่ะดำ ดำแม่ให้ดำ อันนี้ของดำค่ะ เออ อืม จ๋าลูก ดำกินเลยลูก แม่ไปแล้วนะ คุ้มครองลูก แข็งแรงปลอดภัยนะ ทุกตัวนะลูก ดำ อ่ะ แม่เอาให้ดำนะคะ อ่ะ อ่ะ ดำไปกินข้างในเนี่ย ไปไป อ่ะ นอนกินตรงนี้ลูก อ่ะ แม่ให้ลูก อืม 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 แม่ให้ดำค่ะ อ่ะ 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 ไป ฝากหลังอันนึง อ่ะ ไป ทำข้าวใส่ไข่มาให้น้อง ใส่กล้วยน้ำว้าด้วย ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้ห้องมันเละเทะหมดเลย เขากัดมุ้งลวดลงไปแล้วเพื่อนๆ ดูสภาพห้องนะ before and after นี่คือ before จริงๆเยอะกว่านี้ เมื่อกี้แพทเอาพวกนั้นเอาหลบไปแล้ว เพราะกลัวเขาฉี่ใส่ เดี๋ยวต้องมาซัก นี่ยังเก็บไม่หมด อ่า โอเค นี่มีคนรายงานตัว จื้อจื้อจื้อคนท้องอะจื้อจื้อจื้อ เออจื้อคุยกับแม่แล้ว เออเออเดี๋ยวกินข้าวกินข้าว พร้อมยังคะ อ่ะ แม่มีให้สองถาด อ่ะ นำไปก่อนถาดแรก อ่ะ กล้วยน้ำว้าด้วย แล้วก็ข้าว แล้วก็ไข่ อ่ะ แม่ต้มให้ อ่ะ ไม่ปรุงรส กินเลยลูก แม่เก็บอุนจิต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างพื้นด้วยลูก แม่เตรียมไม้กวาดมาละ เดี๋ยวเก็บของให้น้องก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวล้างพื้น เปิ้ลรอเดี๋ยวนะ กินเลยลูก แม่มีขนมให้ด้วย ข้าวคนท้องยังกินไม่หมดค่ะ อ่า แม่มีขนมรอแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวแม่จะต้องปูที่นอนให้น้อง เพราะว่าแม่กวาดสะอาดไปแล้วค่ะ เพื่อนๆ เก็บอุจจิไปทิ้งเรียบร้อย แล้วก็ล้างพื้นสะอาดแล้วนะคะ แต่ก็สู้ๆค่ะ เพื่อความสะอาดของเด็กๆ แล้วเราก็ต้องนั่งอยู่กับเขาวันหนึ่งหลายชั่วโมงด้วย อ่า นะ รักพวกหนูเหมือนลูก แม่ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ สะอาดทุกวันค่ะเพื่อนๆ ไม่มีกลิ่นค่ะ ถึงแม้จะมีอุนจิกับฉี่น้องก็กลิ่นก็เบาๆค่ะ ก่อนที่จะเก็บไม่มีค่ะ นี่กวาดเสร็จก็สะอาดเหมือนอยู่บ้านปกติค่ะ อืม เดี๋ยวกินขนมลูก นี่แม่มีขนมให้เปิ้ลรอเดี๋ยว นี่มีขนมให้ลูก เหมือนเดิม เดี๋ยวแม่นั่งพักก่อนเหนื่อย รอเดี๋ยวนะคะ <laughs> เดี๋ยวแม่ปูที่นอนให้แป๊บนึงลูก กวาดสะอาดหมดแล้วค่ะ จะกวาดพื้นห้องก่อนให้สะอาดก่อน แล้วถึงจะเก็บอุนจิ เก็บอุนจิเสร็จแล้วก็จะล้างพื้น จะมีสเต็ปอยู่ ไอ้พวกนี้สะบัดเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเก็บเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมามาปูที่นอนให้นะ แป๊บนึง คนท้องจะกินขนมไหมคะ เอ้ยเหนื่อย เดี๋ยว แจก แจกขนมเลยดีกว่า อ่ะ คุกกี้ค่ะ คุกกี้ค่ะลูก ตัวเล็กคะ คุกกี้ค่ะ อร่อย อร่อยจังเลย อร่อย อร่อย อร่อยจังเลย ให้มามานั่งก่อนได้ไหมมามาเมื่อยลูก <laughs> เมื่อยมากเพื่อนๆ เหงื่อท่วมเลย เปิด พัดลมให้น้องละ แป๊บหนึ่งนะลูก กินก่อน เนี่ยดู คนท้องปีนมาหาแม่เนี่ย เล็บก็จิกขาแม่ดูนี่ เออ ลูกนี่ เออ ลูกนี่ กินขนม อ่ะเปอร์ เปอร์ให้เปอร์อันหนึ่ง เดี๋ยวเปอร์จะเสียใจ อุ้ยคนท้องแย่งเปอร์ได้ไงเนี่ย เร็วๆเปอร์ช้าเดี๋ยวก็โดนแย่งอ่ะ อ่ะ บีสอง ตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะ อ่ะ คนท้องคะ อุ้ยแม่น่ารัก เนี่ยเห็นไหมเกือบกระมังเกือบคว่ำเลยลูก อ่ะ ตัวเล็กคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ เอ้ยเหนื่อย แป๊บหนึ่ง บิสอ่า ตัวเล็ก คนท้อง เดี๋ยวแม่ค่อยปูที่นอนให้นะ เดี๋ยวก่อนให้แม่นั่งพักก่อน บีสอง อ่ะ ไปกินก่อนลูกป่ะ กินก่อน กินขนมแท่งกันก่อน อันน่ะ จะเล่นกับแม่ อันน่ะ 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 เดี๋ยวดูเขาจะเล่นกับแม่ อันน่ะ น้องจะเล่นกับแม่ ลูกแป๊บหนึ่งให้แม่นั่งพักก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลูบหัว เดี๋ยวเกาหู เดี๋ยวเกาตัว เกานมให้ แล้วก็จุ๊บจุ๊บเหมือนเดิมลูก บางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อนๆ ขี้เกียจ แต่ก็จะเล่นกับเขาตลอดค่ะ ลูบหัว เกาหู หอมจุ๊บอยู่นั่นแหละ คนท้องถ้าไม่จุ๊บนี่ไม่ยอมนะ ไม่ได้เลย อืม จุ๊บหมดทุกตัวค่ะ เล่นหมดทุกตัว แต่ขี้เกียจถ่ายคลิปบางทีมันเหนื่อยเนาะ อืม เปอร์ <laughs> เปอร์ได้กินอันเดียว <laughs> ข้าวยังไม่หมด เดี๋ยวต้องเอารวมในกระมังหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวอาหารเม็ดตักใส่ชามใหม่ ต้องเช็ดก่อน สะอาดค่ะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆ อืม อ่ะ คนท้องก่อนเลยแม่ อ่ะ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวชามกระโหลด อ้าว ลูก บีสอง บีสองอ่ะ บีสองมาม่าให้ลูก อ่ะ ไป ไปกินไปขนม อ่ะ ไป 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 เอาตัวเล็กจะตุนเหรอ ฮะ เอาตัวเล็กจะตุนเหรอ อ่ะ มาให้สองอัน อ่ะ ไป ไป อืม อืม พอแล้วลูกไปกินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกินอีก เปอร์มาม่าให้อ่ะ เปอร์ก็มีหัวใจ เปอร์รออ่ะ อาหารน้องยังกินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวจะเติม เดี๋ยวจะเอาผ้าเช็ดอันนี้ให้สะอาดก่อน แล้วก็เติมอาหารเม็ดของใหม่ที่เก็บไว้ในถังนั้นให้น้อง อืม เผื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนแม่ยังไม่มากลางวัน เบื่อหนูหิวนะ หนูจะได้กินได้ลูกนะ น้ำสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำ แล้วเอากระชอนกระชอนแล้ว แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่เข้าไปสะอาดหมดละ อืม เลี้ยงน่ารักเหมือนลูก มาปูที่นอนให้ลูกนะ มาให้บีสองอ่ะอ่ะไปกินขนมกันก่อน แม่ว่าจะกินช้า ค่อยๆกินลูกก็ไปกินน้ำติดคอนะลูกนะ ปูที่นอนนั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่ก็จะกลับแล้วเดี๋ยวแม่ขนมแจกพวกหนูก่อน กี่โมงละ ห้าทุ่มครึ่งละ แม่ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเดี๋ยวนี้แม่กินข้าวเย็นทีไรอ่ะ ดึกทุกทีเลยต้องให้พวกหนูอิ่มก่อนลูกสงสารแม่ไหม คนท้องสงสารแม่ไหมคะโอ้สงสารเหรอลูกตัวเล็กรักแม่ไหมคะสงสารแม่ไหม ก้มไปกวาดพื้นทุกวันนะลูกเก็บอุนจิให้หนูเนี่ยสงสารแม่ไหมปีสอง สงสารแม่ไหมคะโอ้แม่รักหนูลูกพาคุ้มครองลูกนะโอเคแม่นั่งพักแม่ก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ เพราะมีพวกหนูเป็นกำลังใจนะลูกนะโอเค คนท้องแม่กุ้งจะไปอินเดียอวยพรให้แม่กุ้ง เดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวแม่กุ้งกลับมาจากอินเดียแม่กุ้งจะมาหาคนท้องนะรู้ไหมคะดีใจไหมลูกดีใจป่ะเดี๋ยวกระดิกหางก่อนเลยดีใจป่ะเดี๋ยวแม่กุ้งมาหาคนท้องนะคะ อนุโมทนาบุญกับแม่กุ้งนะ แม่กุ้งเขาจะไปถือศีลบวชนะ นะคะ รู้ไหมลูกปีสองปีสองครับโอ้สวัสดีอ่ะลูกโอ้ รักแม่กุ้งไหมคนท้องรักแม่กุ้งไหม รักแม่กุ้งไหมคะ อวยพรแม่กุ้งนะให้แม่กุ้งเจริญเจริญแข็งแรงแข็งแรงนะปลอดภัยนะ อาหารแม่เติมให้นะคะข้าวกินให้หมดนะน้ำสะอาดแล้ว นะคะปูที่นอนให้แล้ว อ่าห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ สะอาดหมดแล้วกวาดน้ำมันหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะคราวนี้ก็ขนมที่เหลือ อ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก อ่ะบีสองคะ อ่ะ คุณท้องคะอ่ะบีสองคะ อ่ะ กินไหมลูกไม่ไปแล้วอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้องคะ อ่ะบีสองคะ บีสองอ่ะลูก อ่ะให้บีสองอีกแท่งหนึ่งอ่ะ อ่ะตัวเล็ก นอนกินไหมลูก ไม่ไปแล้วนะคะพาคุ้มครองลูก <laughs> จุ๊บไปหลายทีแล้วนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยจุ๊บไปหลายทีแล้วนะ <laughs> ไม่ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก พาคุ้มครองแล้วเดี๋ยวกินข้าวกินอะไรให้เรียบร้อยนะของเล่นอยู่ตรงนั้นนะลูก แต่เที่ยงคืนแล้วค่ะฝันดีลูก Good night ค่ะ Good dream ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันลูก บังเอิญกินอาหารได้ไหมคะ อ่ะแม่เทนี้นะคะ กินเลยค่ะ กินเลยลูกกินเลยโอ้ยต้อนรับน่าดูมีคนเอาอาหารให้ค่ะไม่ต้องห่วงน้อง มีของกินเดี๋ยวแพทย์จะเติมน้ำให้อีกปกติมาก็มันจะพองไปเยอะวันนี้ก็เดี๋ยวจะเติมให้เต็มเลยค่ะ อ่า เติมน้ำให้น้องเต็มๆค่ะ ก็จะแวะเติมให้น้องทุกวันนะเพราะมีคนให้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราก็จะเอาให้เต็มเลยเพราะว่าเขาอยู่กันหลายตัว เดี๋ยวแม่เอาให้บังเอิญแป๊บนึง บังเอิญมาค่ะ มากินตรงนี้ค่ะ มาเนี่ยแม่เอามาเพิ่มให้ ตัวนั้นคงงก บังเอิญมาค่ะ ตรงนี้ค่ะ บังเอิญมากินตรงนี้ค่ะ เนี่ย มากินตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ แม่ไปแล้วนะ เออ พระคุ้มครองลูกนะ พระคุ้มครองลูกจ้ะ โอเคลูก เดี๋ยวไปรักษานะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวไปรักษานะ มะเร็งต้องหายนะลูกนะ บังเอิญ บังเอิญคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานมาพาหนูไปรักษา หนูให้ความร่วมมือด้วยนะ อย่าหนีไปไหนนะลูก นะคะ โอเคค่ะ แม่เทอาหารเม็ดให้ละตรงนั้นสองกองหนูไปกินนะคะ ไปกินไปลูกไป บังเอิญเอาหนมไหมแม่ให้ บังเอิญนะแม่ให้เอาปะคะ แม่ให้ลูกเอาเลย อันนี้แม่เอาให้เนี่ยแม่วางไว้ตรงนี้นะคะ เอาปะคะ หนูอยากได้ใช่ไหมแม่ให้โอ้ขอขนมแม่ อ่ะแม่ให้บังเอิญ อ่ะแม่โยนอึด อ่ะแม่ให้ตัวนั้นด้วยอ่ะอ่ะแม่ให้บังเอิญสองอัน แม่ให้สองอันเลยค่ะ หนูชอบกินขนมแม่ไปแล้วนะคะ อย่าลืมมากินตรงนี้นะนี่แม่มีตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยมีตรงนี้ให้บังเอิญด้วยนะคะเนี่ย กินอาหารลูก เดี๋ยวบังเอิญมากินนะคะ กินเลยลูกกินเลย กินซะลูก บังเอิญกินเลยลูกแม่เอาอาหารเม็ดให้ลูกกินเลยลูก หนูก็กินได้นะมีตรงนั้นอีกกองหนึ่งกินเลยลูก กินซะ กินซะลูก นี่มาขอที่รถเลยอ่ะโอ้ต้องให้กับมืออ่ะไป บังเอิญกินอยู่ตรงนั้นค่ะเพื่อนๆเอาขนมแท่งวางไว้หลายแท่งเลย จ้าโอ้แม่ขนมมาให้ลูกได้ทุกตัวลูกมามามา อ่ะเออวันพระมาหาแม่มาวันพระอยู่ไหนคะวันพระอยู่ไหนอ่ะแม่ไม่เห็นวันพระเลยหนูเห็นน้องไหมลูก ให้หนูอีกอันนึงบอกวันพระด้วยนะว่าแม่มาหานะ